เพื่อน
ดูกำลังใจก่อน
เพื่อนได้ตัวหลุดสวย
เฮ้ยฮัลโหลอย่าชวนคุย
ยังไม่ล้มเลยพี่มืดฮะ5 นัดฮะ
ห่วยโดนปิดหน้าเลยว่ะเฮ้ยฮัลโหลมึงอุ้มศพเลยเฮ้ยมึงไม่ต้องไปกักแล้วมึงอุ้มศพอุ้มศพไว้ประสบการณ์เขาแค่ปีเดียวเองประสบการณ์พวกผม2 อาทิตย์มันก็รู้มือกันอยู่อ่ะ อุ้ย
ฮัลโหลอันนี้จะไฟกันตรงไหนคะเมืองบนเหรอ
มาตรงไหนก็ซัดแม่งตรงนั้น
เฮียสู้ๆฮัลโหลมึงชมผิดคน
นะพร้อมลั่นนะพร้อมลั่นหัวพร้อมลั่นนะพร้อมลั่นนะคุณหัวพร้อมลั่นนะ พร้อมลั่นพร้อมลั่นนะพร้อมลั่นนะพร้อมลั่นนะ
ปั๊มระเบิดนะ
อย่าเข้าไปเยอะพี่
เยอะเข้าไปแค่คนเดียว
เติมตอนได้อุ้มดีกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่อยเติมก็ได้ อย่าไปรีบ
เยอะไป
ใช่ไหมเขือ
ใช่ครับกดมืด
แอร์บี2พร้อมทัวร์ คุย
อะไรจะบอกรี OVER อะไรครับ
ตอดกดผมจริงเหรอ
สังเกตเราอะถ้าเราจะลงตามโฮมนะ R8 สีขาวนะ
ชาร์ติ้งนะชาร์ติ้งด้วยชาร์ติ้งด้วย
พูดอะไรอ่ะ
ขับตามมา
ตอนรับ OVER จริงเหรอวะคนดู
อะไรอ่ะๆพูดต่อไปเลย
เอาดี
เฮ้ยแล้วคนที่เอาศพออกมามึงมีเวลาวนหาเพื่อนได้แต่แป๊บนึงก็วนก่อนนะผ่านอ่ะ ถ้าไม่มีเส้นก็กลับได้พี่
จังหวะ ช้าๆเลยนะ เข้าจังหวะท้ายเลยนะ
ได้พี่
เข้าซ้ายนะเข้าซ้ายไม่เข้าอุโมงค์ไม่เข้าอุโมงค์มาซ้ายมาซ้ายไม่เข้าอุโมงค์
อย่าลืมเชียร์ไม่ลืมครับนี่ช่องน้องอยู่นี่ไงน้องมาชนะอยู่แล้วเหลือ57วิเองถูกไหมล่ะ น้องมันเก่งไงไหมอ่ะ
ยังไม่รู้สึกกระตุกนะยังมันไหนวะ
เนี่ยมันจะไฟแล้วก็ดูนี่เสร็จเดี๋ยวพออย่างอื่นเสร็จก็เข้าไปดูแข่งแล้วมันจะไฟแล้วมันจะไฟแล้ว
เจอ TIER ครับเจอ TIER โฟกัสละ
หน้าเราเลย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 
เออ
ขึ้นมาหน่อยด้านหลังขึ้นมาหน่อยด้านหลังขึ้นมาหน่อย
มานะมา
เฮียไฟแล้ววะ วู้ อุ้ยเฮีย สวยสวยอะไรกันเอ้ยโหลผมโฟกัสแล้ว
เฮ้ยอย่าให้เพื่อนมีชีวิตเดียวนะเว้ยไอ้เหี้ยเอาเพื่อนไป
ติดเล่นนะอย่าติดเล่นนะ
มันอยู่ข้างหน้าใช่ปะ
พร้อมพร้อมใช่ไหม
ใครยังไม่ถึงมั่งใครยังไม่ถึงมั่ง
พร้อม
ใครยังไม่ถึงไหม
พร้อมพร้อม
นั่นถึงหมดแล้วพี่คิมพร้อมพร้อมพี่
ไปไปไปโฮ
เอ้า เอาได้ TIER ตัวหลุดได้ตัวหลุดตัวหนึ่งเอ้า
ดูกำลังใจก่อน
ได้ตัวหลุดสวย
เฮ้ยฮัลโหลอย่าชวนคุย
ชนกันเองอย่าชนกันเอง
เพื่อนได้ตัวหลุดนะอย่างงี้ยังไงได้ตัวฟรีได้ฟรีหนึ่งตัวนะกูบอกให้นะ
ดูปืนด้วยดูปืนด้วยดูปืนด้วย
โหแหลกจริงว่ะไอ้เหี้ยแหลกจัด
พี่ไม่ใจเย็นโอ้
GDP มันนะ GDP มันอยู่บ้าน
ลั่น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 นัวแล้ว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 
เฮ้ยแหลกจริง เสร็จนี่ต้องอัพคอมเออ คอมกูไหวปะ
เล่นหน้าทีดันขึ้นเล่นหน้าดันขึ้นเล่นหน้า
กระสุนยิงไม่ออก
มีบ้านมารวมมี
สวยพี่มืด สวยทรงนี้เหมือนไม่รอดเลยไม่รู้เลยว่ะ ฮัลโหลทรงนี้เหมือนไม่รอดเลยไม่รู้เลย ฮัลโหลมั่วจัด
อุ้ยแหลกจริง ไอ้เนอร์เดี๋ยวมึงเข้าไปลงกับเพื่อน ลงไปลงไปลงไป
มีแต่พวกมันเข้าช้านะปืนได้ยินปะ
อุ้ยสายตรงแล้วดูในไฟยังไง เอาล้มไปหนึ่งหมูเชียร์ล้มเอ้ยพี่มืดเอาดี ฟรีจะพี่มืดเล่นฟรีจัดเลยนะเอ้ยปืนวงนอกเล่นฟรีจริงนะฮะมืด ฮะสอง
กระสุนยิงไม่ออก เฮ้ยกระสุนยิงไม่ออกกูโดน EMP พ่อมึงตายแล้ว
โอ้โหยังไงฮะยังล้มหรือยัง ยังไม่ล้มเลยพี่มืดฮะห้านัดฮะ
ห่วยโดนปิดหน้าเลยว่ะ ไอ้เหี้ยกระสุนยิงไม่ออก โอ้ยเสียงเพื่อนกูมา
ไม่พี่มืดเพื่อนชุบแล้วไม่ใช่หรอ ฮัลโหลชุบลำไปหรอพี่มืด
โอ้ยเฮ้ยเสียงเพื่อนกูมาจัด
โอ้ย โอ้ย
กูเล่นวงไฟแล้วไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยนี่ปากฉลามเลยควายไอ้กระจอกไอ้ควายไอ้ควายไอ้ควาย
เฮ้ยฮัลโหลมึงไหวปะมึงไหวปะกูถาม
ไอ้ควายไอ้ควายไอ้กระจอกไอ้เหี้ย ร้องควายอะไร
เฮ้ยอย่าทุบกูตายนะ
พี่ OVER ไฟแข็งจัดไอ้เหี้ย
ฮัลโหลบูทยาวนะตัวนี้สวย ไป กูไม่ได้
เหี้ยลั่นนะ
อุ้ยเทีย
ฮัลโหลทำไมฮัลโหลทำไมเทียน้อยจังอะ
ไปไหนสัตว์ไปไหนไอ้เหี้ย อย่างเหี้ยดิ
ฮัลโหลเทียไปไหนอะ เทียไปไหนหมด
ส่งมาส่งมา
หวยเอ้ยเฮ้ย
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยแก๊งขี้บัฟหลุดไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเทียไอ้แก๊งบัฟหลุดไอ้ควยทุเรศไอ้เหี้ยบ้า
ควยกูแหลกว่ะไอ้เหี้ยกูแหลกว่ะ
โอ้ยเอาพี่มือเอาสักอย่างพี่ทำอะไรสักอย่าง
อะไรเหยิมทำอะไรเหยิมทำอะไรมึงจะไปไหนเหยิมจะไปไหน
ควายเหี้ยบ้าไอ้เหี้ย
สั่นดิสั่นดิสั่นดิ สั่นสั่นดิสั่นดิสั่นดิตัวพวกกูน่ะมึงสั่นดิตัวพวกกูน่ะมึงสั่นดิ
พวกมึงยังแพ้ปืนเลยควายไอ้สัตว์
ฮัลโหลฮัลโหลมันจะฟื้นเลยใจเย็นเลยมันจะฟื้นมันจะฟื้น
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยลำโพงก็ขายควยไปกันจริง
ไม่ไหวเฮียเทียไม่ไหว
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ย
ลั่นนะลั่นนะ ลั่นนะโอ้โดนนะโอ้โดนเบิร์ดนะโดนเบิร์ดนะ โอ้ไม่คุณไม่เห็นสีแดงเลยเว้ยคนดูผมไม่เห็นสีแดงเลย
ไอ้เหี้ยคอมกูแหลกจัดอะ
ผมไม่เห็นสีแดงแล้วเว้ยคนดูจริงนะ
ไอ้เหี้ยบ้านนอกคอกนายสัตว์
ปืนมันอยู่ไหนวะ
ปากเก่งกับมึงไอ้สัตว์ กา
ดู
เฮ้ยอะไร
ปืนมันอยู่ไหนวะ อ๋อกูเห็นละ ขวามือ เฮ้ยฮัลโหลมึงดันมาข้างหลังดิ ผมหาปืนมันอยู่เว้ยคนดู
ไอ้สัตว์เยี่ยมต้องคุยอะไรไอ้เอ๋อมึงบ้าปะเนี่ยไอ้หลอนเต้ไอ้เหี้ยแก
เป็นที่ใหญ่เป็นที่ใหญ่เป็นที่ใหญ่ฮะเป็น
แดงกืนแดงไหนแดงไหน
เขารีอยู่ไหนหรอผมเห็นแต่สีดำมันรีจริงหรอ
พวกกูเพิ่งมา
เฮ้ยฮัลโหลมึงอุ้มศพเลยเฮ้ยมึงไม่ต้องไปกักแล้วมึงอุ้มศพอุ้มศพไว้ อุ้มศพนะอุ้มศพอุ้มศพมึงอุ้มศพมา
มันอยู่ข้างล่างมันมาหน่อยมึงมาหน่อยมึงมาหน่อยมึงมาหน่อยตามเพื่อนมาข้างล่างตามเพื่อนมาข้างล่าง
เอาหลงพี่มืดใจเย็นพี่ชายโอ้โห เป้าพี่กูฟิกจัดเลยนะกูบอกให้ดอกเนี่ย เอาดีล้วงปืนมีให้เห็น
ทำอะไรมึงไอ้เสี่ยวไอ้โง่
ใครจะเล่นพวกใครจะเล่นพวก
อุ้ยอย่าลำกูนะ
เอาหลงพี่มืดก่อไม่ปัดเลยพี่ชาย ก่อพี่กูไม่ปัดเลย
มึงบ้าเหรอไอ้สัตว์
เฮ้ยไอ้ เหี้ย
เฮ้ยเม้มไปเฮ้ย เฮ้ยฮัลโหลเม้มไปเบ้าน้องเม้มไปเบ้า
ไม่ตายนะไม่ตายนะ
เฮ้ยมึงอยู่นานยังเนี่ย
มึงใบ้เหรอไอ้สัตว์มึงเหรอใบ้เหรอ
เฮ้ยฮัลโหลใบเหรอเฮ้ยเฮ้ยมึงเป็นใบปะเนี่ย ฮัลโหลเฮ้ย
ได้ไปดิได้ไปดิ ไอ้เหี้ยไม้มโนไม้มโน
เฮ้ยกลับไปช่วยเพื่อน ในไฟ ยิงโดน มันแหลกจริงเว้ยคนดูผมแหลกจริงว่ะไอ้เหี้ยไฟหน้าผมต้องอัพคอมแล้วว่ะ เฮ้ยฮัลโหลเป็นไรเฮ้ยฮัลโหล ฮัลโหลอย่าโลกอย่าโลก
พี่อย่าชนมั่วอย่าชนมั่วเจน
เหี้ย OVER แดกผมบอกแล้ว OVER แดก
ไอ้เหี้ยมันแหลกจริงกูไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยอ่ะ
บอกแล้วมันแข็ง OVER ผมบอกแล้ว จริงแข็งแข็ง แจกแต้
เก่งมากพี่ชายเก่งอะไรวะมึง
กูรถไปไหนครับเนี่ย
อ๋อ เดี๋ยวกูหาก่อนนะ
ครับไหนครับเนี่ย
ใครเจอตัวปืนให้พี่คิมนะในวอล
เลือกผลลัพธ์
อุ้ยไอ้เหี้ยเอาดีๆพี่พีเคเอ้ยขอบคุณครับขอบคุณมาก
อย่างนี้ OVER กินเต็ม
ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่พีเค เอ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ มันอันนี้อยู่แล้วผมรู้อยู่แล้ว ก็ประสบการณ์2 อาทิตย์มันก็บอกอะไรได้เยอะอยู่อะผมว่า ใช่ปะล่ะ ประสบการณ์เขาแค่ปีเดียวเองประสบการณ์พวกผม2 อาทิตย์มันก็รู้มือกันอยู่อะ มีศพอีกปะ
เอาดี
ศพมันดูน้อยๆว่ะเพื่อนเอาออกหมดแล้วปะ
อะไรนะ
ศพมันดูน้อยเพื่อนน่าจะออกหมด
เชี่ยมันเอาศพ
เพื่อนเอาออกหมดแล้ว
เอาศพออกโหดเหมือนกันนะคนดูเฮีย
มีศพหรือยัง
มีแล้วอันนี้แยกห่อมาหรือไง
มีศพเหลือปะมีศพเหลือปะมีศพเหลือปะพี่พีเคขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มันรอดไปเยอะมันรอดไปเยอะพี่มืดรอดไปเยอะผมตามไม่ได้
โอเคไม่เป็นไร
ไอเนี่ย
กูปืนบนรถไม่ใช่เหรอวะทำไมกูไปเล่นในไฟไว้ไอ้เหี้ย
พวกมัน มี BM พอสรอด
ไม่ผมจะบอกงี้ว่าคนดูว่า TIER เขาเล่นอย่างนี้แล้วตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วเว้ยคือเขาแบบว่าเขาไม่รู้เขาสู้สุดไหมอะแต่ว่าผมมองว่าเขาแบบ เขาน่าถ้าเขาผมว่าเขาสู้สุดแบบว่าไม่ออกไฟนะอาจจะมีสิทธิ์รีเพื่อนกลับมาชนะได้อยู่นะ แต่ TIER บางจริงไหมผมไม่รู้เหมือนกันว่า TIER เขาเล่นระบบไหนหรืออะไรยังไงอะผมไม่รู้ไง โอ้ย300ด้วยเฮีย ลั่นไป จอบนลั่นอยู่นะพิซซ่าเดียวไดมอนด์
มือ damage ศูนย์เอ้ย
พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่า
เฮ้ยฮัลโหลไม่ทีเนี้ยมึงไปแยกกันเลยเว้ยแล้วมึงเตรียมห่อเลยใครห่อได้ก็ห่อไปเลย แยกออกไปแล้วก็ไปห่อ
อุ้ยกลับบ้าน
ยิงคมไปพี่เกตผมยังไม่ได้ยิงเลยพี่อวยอะไรเนี่ยผมแม่งคอมยังแหลกอ่ะ
ให้คนไม่มีศพไปเอานะไอ้บ้านเอ็มดี
ไอ้เฮียผมแหลกจริง
ตึงตัวเลยตึงจริงนะ
นี่เขาตีกันยังวะใครรู้ปะ
เอามาแทนกูเลยเก่งดีอะไรแพทเป็นไรกูแค่บอกเฉยๆเพื่อนเป็นไรเนี่ย เขาบอกเขาเล่นดีบอกว่าซ้ำบอกเล่นเป็นไม่เอาเพื่อนโหดกว่าอยู่แล้วพูดอย่างนั้นทำไมก็ดูเขาอยู่ ไม่สู้เพื่อนผมไม่ได้หรอก
ไปเบิกรถออกมาไป
ผู้หญิงแก๊งผมเก่งสุดแล้วไม่มีใครเก่งกว่าผู้หญิงแก๊งผมหรอกยูมิกะเพราโอฮารุ
ที่เราห่อกันเราห่อ4-5แล้วเพื่อนอยู่แถวแรกไหวไม่ต้องมาไม่ต้องมา
ยูมิกะเพราฮารุไม่มีใครเก่งไม่มีใครเก่งเท่าเพื่อนผมน้องผมแล้ว จริง save เพราหน่อยดู save เพราหน่อย save กะเพราหน่อยครับ save กะเพราหน่อย
นี่ออกสภาแล้วเหรออุ้ยพี่เปาสวัสดีครับพี่ออกแล้วครับพี่เปา <laughs> พี่เปาสวัสดีครับ ยืนงงในดงไฟยืนงงจริงทำที่อะไรไม่ได้ทำคุยอะไรด้วย คุย
ดี ดูไว้มีแต่ตัวตึงดูดิเอาอะไรมาแพ้คนดูเฮียดู
เติมมาแล้ว
มา ครับ พี่เปาวันผมไป ทำ แก๊งพี่ก็อยู่พี่
เมียผมตึงสุดแล้วครับ
พี่เฟียวจริงนะคุมไฟหมดฮัลโหล
อะไรเต้นงออะไร
คอมกูอย่างแหลกมึงบอกกูคุมไฟกูยังไม่ทำพี่อะไรเลย
เอ้ยเพื่อนเรามันโดนตำรวจจับ
เอ้ยคอมโอ้คอมยังแหลกคือถ้าจะบอกว่าถ้ามีสปอนเซอร์เข้ามานะที่แบบว่าทำให้คอม แบบจากแหลกๆหายแหลกได้คนดูว่าไงคนดูว่าไงไอ้เหี้ย
ตอนนี้อยู่หน้าโฮมโปร
มันจะมีที่ไหนไปได้นอกจากไอเฮฟอันนี้ผมพูดจริงๆอันนี้เรื่องจริงนะ
ดึงกลับมา ที่เดิมดิไอ้ลิ
ไม่มีใครไม่ห่อแล้วนะห่อหมด